ใส่หม้อ
ลืมกด สวัสดีค่ะ อันนี้เตรียมพร้อมนะสำหรับการหมกหน่อไม้
อืม
หมกหม้อร้านสาวบอกว่าหมกหม้อมันจะมีเครื่องปรุงนี่ตำเอง เครื่องแกง ใส่อะไรนะพริกแห้งข่าใส่ไหม
ข่า
ข่า
ตะไคร้
ตะไคร้
กระเทียมหอมแดง
กระเทียมหัวหอม ข้าวเบื่อ
อืม
ตำเอง แล้วก็หมู หมกหมูสามชั้นใช่ไหม
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นไอ้หลานทำนะวันนั้นไม่ทำค่ะขี้ข้านหลายเนาะ
ใส่อันนี้เหรอ ป้า
อันนี้น้ำยานาง น้ำแม่ยานางค่ะใบยานางนะไม่ใช่แม่ยานาง
เขาใส่เยอะ
อันนี้คือพูดเล่น
ใส่เยอะไหมป้า ใส่เยอะ
ใส่เยอะมันจะจงเก่งไหม
เออไม่ต้องใส่เยอะใช่ไหม
ไม่ต้องใส่เยอะใส่ให้หมูสุกอ่ะ ก็ใส่หมดแล้วมั้ง
โอ้ยครึ่งนึงเนี่ย
นี่ค่ะเครื่องแกงเครื่องหมก นี่ค่ะมีเครื่องแกงตำเองข่าตะไคร้ กระเทียมหัวหอม
หอม
ข้าวเบื่อข้าวตำเอง
ใส่เลยนะ
ที่ใส่ใบ
น้ำยานาง
น้ำ ขยับไป ใส่อีกใส่น้ำอันนี้ใส่น้ำอะไรนะ
น้ำยานาง
น้ำยานาง
พอยังยาย พอแล้วนะ
ใส่อีก พอแล้วค่ะ อันนี้เป็นต้นหอม อันนั้นใบแมงลัก
ใบแมงลัก
เนี่ย สูตรแค่นี้เดี๋ยวก็เติม
ใส่อะไรอีกอะ
แล้วก็เติมไม่รู้สิ
ใส่อันนี้เหรอ
แล้วก็เติม คนไปเลย เนี่ยใส่ข้าวเบื่อใส่หมูใส่พร้อมกันเลย
ใส่ห้องเลย
ไม่เอาทัพพีอ่ะ
เอาอยู่เดี๋ยวเทก่อน
นี่ค่ะ จะใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยนะ
คน
แล้วก็
แล้วก็คน
คนก่อนนะเราทัพพีก่อน
เดี๋ยวก่อนคนให้เข้ากันก่อน
เราทัพพีก่อน
เราต้องปรุงเครื่องไปเลยนะแล้วค่อยชิม
ใช่มันต้องมีปลาร้ามันบอก
ต้องใส่ปลาร้าด้วยบอก
ใส่
มันสิแซ่บบ่ฮือ
แซ่บใส่หน่อยนึง
ใส่หน่อยนึงอ่ะใส่ปลาร้าอะไรอ่ะปลาร้าต้มสุกค่ะเป็นน้ำปลาร้าของ ยี่ห้ออะไรอ่ะ
แม่เหรียญ
ใส่ปลาร้าแม่เหรียญโฆษณาให้แม่เหรียญต้องได้ค่าโฆษณาด้วยนะคะ
ได้ด้วยเหรอ
พูดเล่นค่ะเปล่าพูดเล่น
ได้ด้วยเหรอ
ใส่แม่เหรียญ
ใส่ทัพพีเดียวพอมั้งยาย
พอแล้วเขาไม่ใส่หรอก
เฮ้ยเขาใส่
พอใส่
พอแล้วเหรอ ใส่อะไรอีก
นี่วิธีทำ
ใส่อะไรอีก
หมก
เครื่องเขาใส่อะไรอีก
อ้าวใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ ในหนูไปเปิดดูไงอันนี้ทำไม่เป็นนะ
อ๋อ
อันนี้แม่ครัว YouTube เลย
เขาใส่ปลาร้าแล้วเลย
มันจะอร่อยไหมใส่น้ำปลาหน่อยนึงมันจะเป็นรสชาติเหลือแค่ช้อนเดียวอ่ะ
ใส่น้ำปลาหน่อยนึง
นี่ค่ะหน่อไม้ของฝากน้องๆเอามาฝาก
หน่อไม้ขาว
น้องๆเอามาฝากใส่น้ำตาลหน่อยไหมจะใส่ยีโนโมโตะเหรอ ปลาร้าเค็มไหม
ใส่ปลาร้าก็นัวแล้วมั้ง แต่ใส่แค่ช้อนเดียวเดี๋ยวยายค่อยชิม
ปลาร้าเค็มไหม อ่ะคน ไม่เอาดิบไม่ชิมเดี๋ยวรอสุกก่อนใส่ข้าวเบื่อด้วยเหรอ
ใส่แล้ว
น้ำน้อยบ่จะสุกไหม
น้ำน้อยไหมล่ะ
ใส่น้ำอีกหน่อยไหม
ใส่น้ำอีกหน่อยล่ะ
มันไม่มีน้ำออกเลยใช่ไหม
เหรอมันจะดูดน้ำใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวข้าวเบื่อมันพองตัวออกมาใช่ไหม
อ๋อ
วันนั้นน้ำมันแห้งไป เดี๋ยวถ้าสุกแล้วมันเลยอย่างเงี้ยโอเค
ใส่น้ำอีกหน่อย เขาต้องใส่นี้ด้วยไหมหรือว่าใส่ทีหลัง
ยักแล้ว
เขาใส่ทีหลัง
อุไว้เลยนะ
คนมันต้องคนเรื่อย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวมันอยู่เป็นก้อนใช่ไหม เอาพอ
ๆพอแล้ว
เดี๋ยวข้าวเบื่อแตกแล้วมันจะเป็นเหนียวๆค่ะ
มันต้องคนเรื่อยๆตั้งหม้อเลย
ทำไปคนไปค่ะ เดี๋ยวพอแบบนี้เดี๋ยวค่อยชิมเอาว่าโอเคไหมรสชาติ
เหลือลืมไอ้นี่ใบมะกรูด
ใส่ด้วยเหรอใบมะกรูดอะ
ใส่พอหอม
ฮะ
ใส่พอให้มันหอมหอม
ก็นี่ไง ก็นั่นไง
ต้นหอม
ใบมะกรูดมันไม่ใช่แกงไง
ไปตั้งแล้วนะ ตั้งไฟแล้วนะ
ไม่ใส่เหรอ
ใส่เลยไหมล่ะ ใส่หน่อยนึง
เขาให้ใส่เลยไหมใส่หน่อยนึงโอเค
ใส่เพราะมันหอม
อ่ะไปคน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  ชักหิวข้าวซะละ
เพื่อนน่ะ
แต่ปกติหน่อไม้เขาไม่ให้กินกันเยอะนะ
ใช่เขาบอกว่าปวดขา
บางก็ไม่ค่อยอยากกินเยอะนะปกติยายเองห้ามนักนะ
เขาบอกกินเยอะ
หน่อไม้อย่ากิน
เขาบอกว่ามันปวดขาปวดกระดูก
ใช่ นี่ค่ะตั้งหม้อแล้ว
ตั้งไหม รอมันเดือดแล้วค่อยคน
รอเดือดแล้วค่อยคนนะคะเนี่ยประมาณนี้
คนเรื่อยๆเพราะว่าข้าวเบื่อมันจะติด
ก็คนไปเรื่อยๆอันนี้ขี้เกียจถ่ายแล้วแค่นี้แหละ เดี๋ยวสุกทำคลิปสั้นๆนะคะแค่นี้ค่ะ